มาดูผลงานปลารวมของนาลุงกันครับผม ปลากินค่อนข้างดีครับผม โอ้ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะนะนักตกปลาทุกท่าน และสวัสดีผู้ติดตามผมทางช่อง YouTube ผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับ channel ใต้ล่ากีตาร์ฟิชชิ่งที่หมายต้นก้ามปู บางไทรครับ วันนี้ผักโล่งครับ อากาศก็ลมเย็นสบายครับ นี่ครับลมแรงครับวันนี้ลมแรงครับวันนี้ อากาศร้อนก็มาพักผ่อนใต้ร่มไม้ครับ เดี๋ยว มาดูบรรยากาศรอบๆหมายครับนี่บรรยากาศ ลมเย็นสบาย มาพักผ่อนตกปลากันได้ครับ
สะสมพ่อกระเทียมปะ
เหยื่อที่ใช้วันนี้ครับ เป็นเหยื่อเก่า ขึ้นลาครับ ก็ที่ใช้ เป็นตะกร้อ สี่เซนครับ เป็นกินุ เบอร์สามครับ ตะขอสองขอครับ ใช้แค่ตอนปั้นเยอะเลยนะ หุ้มด้วยขนมปังครับ สองตัว ครับ หัวเชื้อน้ำตองครับ เข้าไป จุ่มลงไปเลยครับ ครับ โอเค มาอีกแต้มแล้วครับนะลุง เอา <laughs> ว่าอีสาน รุดแล้วบ่ อ๋อยังอยู่ครับ ตะโกก มาแล้วครับมาจ๊อบ กินกันต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้พักแน่ครับหมายนี้ เกี่ยวกัน โอ้แต้มสวยนะ โอ้ ไซโลครับ โอ้ยใหญ่ดีทัว โอ้โหสวยมากครับตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่เลยวะ ไซโล <laughs> มีใส่ใหญ่เลยวะใสสวยครับ นะจ๊อบ หัวเชื้อน้าต๋องทำงานครับ นี่สู้พ่อผม แม่เวลาตั้งใจไทยก็ว่า เออ โกกแว้นครับ แบบแรก เอาละครับน้าลุง กินแรงครับตัวนี้ มาดูน้าลุงครับ กำลัง อัดครับกำลังอัดกำลังเยอะครับ มีแต้มมีไซส์นะครับตัวนี้ น่าจะไซส์ใหญ่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับ อยู่ไหมครับ ต้อง ที่ตักก็ไม่มีครับ ปิดแล้ว หลุดแล้ว ติด มาแล้ว ใส่โล ต้องมีครับไซโล
เอาวะ
มาแล้ว ใสสวยครับ
ตัวเดียวกันเลย
บิดโอ้บิดมาอีกเลยลุงบิดทางเลย สวยครับ
กัดตัวยาวๆ
สวยงามครับ นี่ โอกครับ อ้วนครับตัวนี้ งามสวย โอเคครับ ถึงกับต้องวิ่งวิ่งไปวัดแล้วครับ ปลากินดีครับ เอาผมนึกว่าคันแรกนี่ <laughs> คันนู้นดีกว่าถ่ายผิดคัน มาแล้วครับ มาเรื่อยๆครับ ตะโกก ไม่แว้นครับพอได้อยู่ สวยงามครับ วัดแล้วครับนะลุงสับแล้ว ออกตัว <laughs> ตกใจมาเลยออกตัว <laughs> ต้องไซโลแล้วครับกดแรงครับตัวนี้ มาแล้ว ถึง ใสสวยครับ มาเรื่อยๆครับ หมายต้นก้ามปู มาดูผลงานของเราครับ <laughs> มาดูผลงานวันนี้ของเราครับ นี่ครับตะลุ่ง ยกขึ้นมาแล้วครับ ขึ้น ขึ้นจะไม่ไหวหนักปลา ผลงาน หมายก้ามปูวันนี้ครับ กับหัวเชื้อตะตองครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ นี่นะ
อย่าดิ้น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 
ผลงานตะโกกล้วนๆครับวันนี้ ที่หมายต้นก้ามปู บางไทรครับ
ผลงานของนาที่มาตกด้วยกันครับ
อืม
แล้วก็นี่ตะโกกใหญ่ครับ
โอเคครับ
ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ
ขอบคุณทุกการรับชมครับ
ผลงานเมื่อคืนของ นลุ่งครับ
มาดูผลงานปลารวมของนาลุงกันครับผม ปลากินค่อนข้างดีครับผม โอ้ ผม
เป็นผลงานช่วงกลางคืนครับ นลุ่งอยู่ต่อครับ ผมกลับก่อนครับ
ครับ